เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินแปลงสวยท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ ติดถนนด้วยนะครับวิวภูเขาหินปูนสวยงามมากๆสวยงามอลังการเลยทีเดียวนะครับวิวภูเขา วิวทุ่งนามีเพื่อนบ้านอยู่ในแหล่งชุมชนอากาศดีมากราคาก็ไม่แพงโฉนดครุฑแดงนะครับนส4จ ตารางวาละ875 บาทเท่านั้นเองพร้อมโอน สุดคุ้มครับ น้ำไม่ท่วมครับตรงนี้น้ำไม่ท่วมปัจจุบันก็ไม่ท่วมไฟฟ้าประปาพร้อมทางเข้ากว้างขวางถึง7 เมตรเลยนะครับ สัมผัสวิวภูเขาแบบพาโนรามาการเดินทางก็ไม่ไกลจากกรุงเทพเพียง 2-3 ชั่วโมงนั่นเองระยะทางจากกรุงเทพ240 กิโล ตัวที่ดินอยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นวิวภูเขาสวยงามเลย สนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วย แบ่งเป็นแปลงครับแปลงละ5ไร่ ที่ราคาตารางวาละ825 บาทหรือก็ตกไร่ละ 350,000 บาทเท่านั้นครับเอกสารโฉนดครุฑแดงวิวภูเขาตามนี้เลย อยู่อาศัยได้จริงครับไม่เปี่ยวมีเพื่อนบ้านตัวที่ดินติดถนนบรรยากาศดีเงียบสงบ สนใจสามารถติดต่อเข้าไปได้ครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อกันเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ